ผมขอมอบการบังคับบัญชา และหน้าที่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งให้พลเรือตรีเอศยุวนางกูลตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป
ผม พลเรือตรีเอกยุวนางกูล ขอรับหน้าที่ ผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการ ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป
แสดงความเคารพผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ทั้งหมดแถว ตรง ตรงหน้ายาน ยกอก อึด มือลง
นาวาเอกธเนศอนันทวัฒน์รองผู้บัญชาการ นาวาเอกวิวัฒน์สังสูงเนินรองผู้บัญชาการ นาวาเอกจระเข้ชัยยะรองผู้บัญชาการ นาวาเอกรัฐก้อนทองเสนาธิการ นาวาเอกสุรจิตโพราผู้บังคับการกรมต่อสู้อากาศยานที่หนึ่ง นาวาเอกอภิชาติแก้วดวงเทียนผู้บังคับการกรมต่อสู้อากาศยานที่สอง
นาวาเอกสมบูรณ์เอี่ยมสวัสดิ์ผู้บังคับการกรมรักษาฝั่งที่หนึ่ง นาวาเอกพงศักดิ์จอมยุทธผู้บังคับการศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
นาวาเอกรายุทธเชื้อจาดผู้บังคับการกรมสนับสนุน
นาวาเอกเสรีกรมน้อยผู้บังคับการศูนย์การฝึก
เรียนท่านรองผู้บัญชาการ เสนาธิการ ผู้บังคับการกรม และเพื่อนข้าราชการ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผม มารับหน้าที่ ผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการ ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ซึ่งเป็นหน่วยกำลังรบหลัก หน่วยหนึ่งของกองทัพเรือ ที่ได้ปฏิบัติภารกิจ ให้ลุล่วง ไปได้อย่างดี ไม่ว่า จะเป็นภารกิจ ในการรักษาความสงบ รักษาความปลอดภัย หรือแม้แต่ ภารกิจ ในการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งณปัจจุบันนี้ ยังมีกำลังพล เพื่อนๆพวกเรา ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ ในสายตาของประชาชน ว่าเรา สามารถที่จะ ช่วยเหลือ ฟื้นฟู ให้ชีวิต ของพวกเขา ที่ประสบทุกข์ภัยต่างๆได้ดีขึ้นเป็นอย่างมาก สำหรับนโยบายของผม ในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ สิ่งแรกคือ เรื่องของความจงรักภักดี เรื่องที่สอง คือเรื่องของความมีวินัย สาม เรื่องของความสามัคคี เราเป็นทหาร ที่อยู่ในหน่วยเดียวกัน ขอให้มีความรัก ความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อะไรที่ช่วยกันได้ ขอให้ช่วยกัน ผม ไม่สามารถที่จะนำหน่วย ให้ปฏิบัติภารกิจ ของกองทัพเรือได้สำเร็จ หาก ไม่ได้รับความร่วมมือ จากพวกท่านทุกนาย ผมจึงหวังว่า ผมจะได้รับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ในการปฏิบัติภารกิจ ต่างๆของกองทัพเรือ ให้ลุล่วงสำเร็จ ไปได้ด้วยดี